อยากได้สินค้า KO ของแท้สั่งที่นี่ค่ะนะคะทำไมถึงบอกว่าสั่งที่นี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะปุ๊กก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ มาเบิกสินค้าผลิตภัณฑ์ตัว KO นะเรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่มาแรงนะคะ แล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆ วันนี้นะคะออเดอร์ของเรานะคะ ก็เบิกประมาณ100กว่ากล่องนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราเนี่ยออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะทุกคนแล้วก็แพ็คสินค้าเตรียมส่งแล้วนะคะอ่ะใครที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงนะคะ เปิดใจให้ KO บอกเลยนะคะว่าท่านจะไม่ผิดหวังกับสินค้าตัวนี้นะคะ สินค้า KO นะคะ ใส่สารสกัดที่เข้มข้น แล้วก็ทานน้อยเห็นผลไวผลลัพธ์ต้องบอกเลยว่าใครที่ได้ลองนะคะ ประทับใจทุกคนนะอ่ะนะคะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปส่งสินค้าให้ลูกค้าก่อนนะคะ แล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
บวม
อ่ะเดี๋ยวลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
ยกมือ อย่างนี้ก็ดูได้เลย
จริงหน้านี่นะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ไม่รู้สึกเลยเนาะหลังจากที่ทาน
ครับครับ
KO ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึง2กล่องนะคะอาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะ คุณป้ามั่นใจไหมคะว่าคุณลุงดีขึ้นด้วยอาการ KO ด้วยการทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ค่ะ
ก็มั่นใจอยู่
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้ามีอาการเส้นเลือดสมองตีบนะคะ แขนขาอ่อนแรงเรามาฟังนะคะว่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ที่พวกขายอยู่ณปัจจุบันนะคะ อาการดีขึ้นแบบไหนตามมาฟังดูค่ะ เส้นเลือดสมองตีบนะคะ ดีขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ศูนย์จำหน่าย KO คุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กลงพื้นที่จริงอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็พบกับลูกค้านะคะ ที่มีอาการเส้นเลือดสมองตีบแล้วทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วดีขึ้นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
นายเทศทองลายครับ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
66ครับ
66 ปีนะคะ คุณลุงมีอาการยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
ตอนนั้นมือมันตายหมดเลยครับ
มือมันตาย
นี่
ชา
ก็คือไม่มีความรู้สึกนั่นเอง
ครับช้าหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งเป็นมา7 เดือนนี่นะครับ
เป็นมา7 เดือนนะคะก็ช่วงที่เป็นอยู่เนี่ยใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ครับครับ ที่เป็นอยู่ล่ะครับ
ใช่ค่ะช่วงที่มันแบบ
ก็
ไม่รู้สึกเนี่ยแขนไม่รู้สึกขาไม่รู้สึกเนี่ยใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ไม่ ก็นอนอยู่ครับนอนอยู่ในบ้านนะครับ
แล้วก็ไปหมอ
อืม
อืม
นัดแล้วก็ไปรวมแพทย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเจอไอ้นี้
อืม
ค่ะ เรียกได้ว่าตอนที่มีอาการเนี่ยก็คือนอนอยู่กับที่คุณป้าก็ต้องดูแลคุณลุง
ดูแล
ครับ
ใช่ช่วยตัวเองได้ไหมคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ช่วยไม่ค่อยได้หรอกครับ
ช่วยไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วช่วงที่เป็นอยู่เนี่ยไปรักษาแบบไหนมาบ้างคะ
ไปรักษาร่วมแพทย์มั่งครับ
ค่ะ ไปรักษาที่โรงพยาบาลใช่ไหมแล้วเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหม
โรงพยาบาลครับ เยอะครับ
เยอะใช่ไหมคะในแต่ละรอบเนาะแล้วดีขึ้นไหมคะ
ครับครับ ครับครับ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ค่ะเรียกได้ว่านะคะก็ไป ลองวิธีการรักษามาแล้วไม่ดีขึ้นนะคะแล้วหลังจากที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์
ครับ
KO สัมผัสความเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะดีขึ้นแบบไหนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับครับ ครับดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นส่วนไหนบ้างคะ
มัน ทั้งหมดเลยครับหลายอย่างครับทั้ง
ทั้งหมด ปกติตอนช่วงที่เป็นเนี่ยเป็นส่วนไหนบ้าง
มันเป็นทั้งหมดเลยครับ
เป็นทั้งหมดก็คือส่วนขา
ครับส่วนขา
ขาเป็นยังไงคะมีอาการยังไงคะช่วงที่เป็น
ส่วนสมองอะไรทั้งหมดเลยครับ
ช่วงขาก็คือว่าเห็นเล่าให้ฟังว่าเดินลำบากก็คือความรู้สึกเหมือนเท้าชา
ครับเดินเดินครับมันเดินมันเท้าช้างครับ <chuckles> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋อ ความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลยแล้วส่วนสมองเป็นยังไงบ้างคะช่วงที่เป็น
ครับครับ ครับ แม้สมองไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ใช้งานไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี
ครับ
ความจำ
สั่งการเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ครับความจำไม่ค่อยดี
อ๋อความจำไม่ค่อย
ลอง
ทีนี้
ดี
ลืมลืมอย่างนั้นนะครับ
กินไอ้นี้ไปแกว่าปวดตามสมองด้วยนะปวดตามตัวตามข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะหลังจากที่ อาการปวดลดลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะสมองเริ่มจำได้ไหม
ครับครับมัน
เริ่มจำได้
จำได้นิดๆหน่อยๆครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับมันก็
เดี๋ยว
บวม
ยกมา
ลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
อย่างนี้ก็ดูได้เลย
จริงหน้านี่นะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยนะคะไม่รู้สึกเลยเนาะหลังจากที่ทาน
ครับครับ
KO ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึง2กล่องนะคะอาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะคุณป้ามั่นใจไหมคะว่าคุณลุงดีขึ้นด้วยอาการ KO ด้วยการทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ค่ะ
ก็มั่นใจอยู่
มั่นใจนะคะนี่ก็เป็นคุณป้ากับคุณลุงนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดูแลคุณลุงในช่วงที่เป็นนะคะแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ KO บ้างคะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
คือประทับใจกับตัวยาเขาแหละดีครับ
ดีเนาะทำให้เราแบบได้สุขภาพกลับคืนมา
ครับครับไม่ ครับครับ
ตอนนี้สามารถเดินได้ไหมคะคุณลุง
ครับเดินได้ครับ
เดินได้เนาะอ่ะเดี๋ยวคุณลุงนะคะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเดินลำบากเดินยากเดี๋ยวคุณลุงจะเดินให้ดูว่า
ครับครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
สามารถเดินได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว KO อ่ะเดี๋ยวคุณลุงเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่ะก่อนหน้านะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่
ครับครับ
นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่า
ครับ
ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วได้สุขภาพกลับคืนมาเนาะคุณลุงเนาะ
ไหน
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ปลื้มจ้ะ
ครับ
จ้ะถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณลุงให้เท่าไหร่ดีคะ
10 คะแนนเลยครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมี10เต็ม10นะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือเพื่อนข้างบ้านนะคะเป็นอยู่มั่นใจในสินค้าได้เลยนี่เป็นเสียงจาก
ครับ ครับ ครับ
ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะเราอยู่ในพื้นที่จริงใครมีอาการดังกล่าวนะคะโทรหาบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กและคุณลุงคุณป้าต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะว่าบุ๊กจะไปลงสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรนะคะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดี